ครับตอนนี้ อยู่ในช่วงที่เราเดินทางมาครับซึ่งเส้นทางสัญจรก็ค่อนข้างที่จะยากลำบากก็เจ้าหน้าที่บอกว่า ห่างจากตัวอำเภอประมาณสัก 20 กิโลเมตรครับ ตอนนี้เราเข้ามาก็ทางอย่างที่เราเห็นนะครับค่อนข้างที่จะลำบาก
ตอนนี้ แปลง6 จะอยู่ตรงกลางระหว่างแปลงที่1ถึง5ฝั่งด้านนู้นกับแปลงที่7ถึง 10ฝั่งทางนี้แต่1ถึง5เนี่ยเขาชิงตัดไปแล้ว2
78
3เหลืออยู่2แปลง
ครับ
เดี๋ยวเจ้าที่ส่วนกลางของอุทยานเนี่ยจะนำไปถ้าใครจะไปแปลงนู้น
ครับ
แต่เส้นทางเนี่ยไม่มีเส้นทางปกตินะต้องมุดแบบเนี้ยมุดอย่างเดียวนะครับ
มุดเหมือนเดิมครับ
กับอีก แปลงที่7 8อยู่ฝั่งด้านนี้
ครับ
ก็ห่างกันประมาณกิโลกว่านะครับเดี๋ยวก็จะมีเจ้าที่อุทยานนำไปเหมือนกัน
ครับ
นะครับ ก็เหลือ2แปลงฝั่งนี้กับ2แปลงฝั่งนู้น ก็จะถือว่าทีมแต่ละทีมเนี่ยจะแบ่งไปด้านไหน
ก็จะ
โอเคครับพี่
จับข้อมือเลยครับจับข้อมือเลย
เดี๋ยวผมจะขึ้นได้ยังไงเดี๋ยวขออนุญาต
เลยครับ
โอเคขอบคุณครับ โอ้โห
เมื่อกี้เด็กๆอันนี้ของจริง
ของจริงเลยตัวนี้ เอา
ข้อมือเลยครับ
นะครับ กับพี่ผู้หญิงด้วยกินฟิ้งเลย
เวลา
เวลาขึ้นน่ะทำสัญลักษณ์ไว้ให้คนข้างหลังหน่อย เพราะคนข้างหลังมันไม่รู้
ตอนนี้ ตะโกนให้สัญลักษณ์นะครับเพราะว่าเรายังไม่รู้พิกัด ก็จะเดินจากจุดนี้ไปประมาณสัก400 เมตรครับ ก็จะเจอแล้ว ถ้าถามว่ากัญชา ก็ ยังไม่ถูกกฎหมายสำหรับที่เราจะปลูก ก็กฎหมายกำหนดให้กัญชาเป็นพืชที่ใช้เป็นยารักษาได้แต่เฉพาะกลุ่มคน ก็ต้องไปทำเรื่องขออนุญาตครับแต่ถ้าชาวบ้านจะมาปลูก ในลักษณะอย่างนี้ก็ถือว่าผิดกฎหมาย
อัน เปิดวิทยุได้ ว่า ทีมงานจังหวัดนั่นแหละ ที่อะไร ที่ประยงนะ
ตอนนี้ปลูกอายุประมาณกี่ปีครับท่าน
อันนี้ประมาณ 4-5 เดือนนะคะ
4-5 เดือนสามารถเก็บผลผลิตได้แล้วใช่ไหมครับ ในส่วนของสายพันธุ์นี่เป็นหางกระรอก
ตอนนี้ถ้าในส่วนของกัญชาที่ปลูกในพื้นที่สกลนครยังคงเป็นสายพันธุ์หางกระรอกแต่ว่าเราต้องเอาตัวอย่างไปวิจัยเพื่อการศึกษาอีกครั้งหนึ่งว่า จากเดิมปีที่แล้วเนี่ย กัญชาที่ปลูกในพื้นที่สกลนครเป็นพันธุ์หางกระรอกแต่ณวันนี้ที่เรามาตัดฟันกัญชาในครั้งนี้ค่ะเราต้องเอาไปวิจัยเพิ่มว่ายังเป็นสายพันธุ์หางกระรอกอยู่หรือเปล่านะคะ
ลักษณะของกัญชาภูพานเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับลักษณะของเขาลักษณะเด่นของพันธุ์หางกระรอก
หางกระรอกครับ มันช่อข้างบน มันจะคล้ายๆหางกระรอกครับ
คือลักษณะของหางกระรอกคือมันแหลมๆอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ขวดเล็กๆนะครับ ได้อยู่
อะไรล่ะ หางมาในหางกระรอก
หางมาในหางกระรอกแหลมๆเนาะ
มันเป็นหัว ครับ
ครับผมตรงนี้ใช่ไหมครับที่ตรงนี้ใช่ไหมที่ว่าเขาเรียกว่าหัวไก่
แซมมาไหม
ตรงนี้
ครับกับข้างบนครับ บนช่อบนยอดมันเลยครับ
ตรงนี้ใช่ไหมที่เขาบอกว่าเป็นยา
ครับ ที่เขาไปสกัดน้ำมันกัญชานะ มันจะอยู่ในส่วนนี้ครับ
ก็ตัดเนาะพี่
คือเก็บติดก็คือเราถอนแล้วตัดแล้วก็จะเผาค่ะ
โอเคครับ ครับผม
ตรงกลางเลยครับ
ตรงกลางนะ ตรงนี้คือการจุดเผาทำลายนะครับ
มันสดเนาะมันก็ยากอยู่แล้วแหละที่มันจะไหม้
เอาไปไหม้ ไฟก็
ไฟหรอบ่
ช่วยแบงค์นี่หน่อยไปไว้ขึ้นข้างบนหน่อยถือด้วยได้ไหม พี่เข้าเฟรมด้วยได้ไหมพี่ถือต้น รับได้ เห็นไหมครับ
ครับไหม
ได้มีการบินสำรวจแล้วพบว่าในพื้นที่ภูพานมีการปลูกลักลอบปลูกกัญชา ซึ่งณขณะนี้กัญชายังเป็นยาเสพติดประเภทที่ 5 นะคะ ซึ่งบุคคลทั่วไปยังไม่สามารถให้ปลูกได้ นอกจากผู้ที่ได้รับอนุญาตในการปลูกกัญชาเพื่อทางวิจัย หรือว่า เพื่อทางการศึกษา หรือเพื่อทางการแพทย์ เช่นสถาบันอุดมศึกษา หรือว่าหน่วยงานของภาครัฐที่ได้รับอนุญาตเท่านั้นนะคะ แต่ว่าต้องปลูกในพื้นที่ที่มีการควบคุมตามมาตรฐานในการปลูกเพื่อการวิจัยเท่านั้นค่ะ ถ้ามีการลักลอบปลูกจำหน่าย ขายจ่ายแจกหรือเสพยังเป็นความผิดอยู่นะคะ ก็อยากจะให้ประชาชนทั่วไปเข้าใจในตรงนี้ แล้วก็ไม่อยากให้มีการปลูก แต่ถ้าจะใช้กัญชาใน เพื่อการรักษาโรคตอนนี้ก็มีคลินิก แล้วก็โรงพยาบาลต่างๆ ที่ได้รับอนุญาตในการนำไป ศึกษาวิจัยเป็นยารักษาโรคอะค่ะ
ครับในพื้นที่มีกี่แปลงครับผมที่มาตัดทำลายครับ
ในพื้นที่ครั้งนี้นะคะ จากที่ทางสำนักงานปปส.เองบินสำรวจดูมีทั้งหมด 14 แปลงนะคะ
อืมครับผม
ครับสุดท้ายแล้วก็มีการเผาทำลายไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กัญชา ซึ่ง ชาวบ้านเขาลักปลูกอยู่ในพื้นที่เทือกเขาภูพานอำเภอกุดบากจังหวัดสกลนครครับ ก็จบภารกิจการถอนทำลายกัญชา ที่ปลูกโดยผิดกฎหมายในพื้นที่ เทือกเขาภูพานครับอำเภอกุดบากจังหวัดสกลนครครับ ส่วนหนึ่งก็คือเจ้าหน้าที่ท่านบอกว่าก็คือจะนำไปเป็น ของกลางจาก การเข้ามาตัดทำลายในครั้งนี้ครับผม อีกในส่วนหนึ่งก็คือมีการเผาทำลายไปแล้ว ขากลับครับแต่ยังคงกลับไม่ได้ พื้นที่เป็นป่าครับ มีหนามด้วย โอ้โหเลือดซิบ